ทั้งบกทั้งอากาศมันใช้ไม่ได้คือบกกับทางน้ำใช้ไม่ได้ก็เป็นทางอากาศยกตัวอย่างเช่นตอนน้ำท่วมที่ภาคเหนือใช่ไหมครับก็สะพานมันมันน้ำมันไหลมาจากภูเขาใช่ไหมสะพานตัดขาดอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดทางบกถูกตัดขาดก็ทางอากาศวิธีชัยไปแค่นี้เองง่ายๆนะครับเหมือนจะแบบว่าไปที่ทุรกันดารหรือว่าไปขนขนคนขนเวชภัณฑ์หรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นเป็นแบบ รายละเอียดแต่ว่าจริงๆก็คือถ้าเกิดทางบกมันไปไม่ได้เนี่ย ก็ใช้ทางอากาศมาช่วยสนับสนุนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีอีกหนึ่งข้อเนาะนะครับที่ช่วยนอกจากนักบินท่าอากาศยานแล้วก็ตัวอากาศยานเนี่ย ต้องเตรียมทีมทีมลำเลียงเนาะทีมลำเลียงเขาเรียกว่าทีมลำเลียง ก็ตามสวชเนี่ยกำหนดว่ามีอยู่สามนายครับหนึ่งก็คือเป็นแพทย์หนึ่งแพทย์หนึ่งพยาบาลหนึ่ง paramedic หนึ่งนะครับเมื่อเราทีมทีมลำเลียงทีมคนพร้อมแล้วของอ่าของก็จะมีแบบประมาณหกอย่างหลักๆจะมีหัวใจมีหายใจใช่ไหมมีอุปกรณ์ดูดเสมหะมีให้เส้นเลือดนะครับแล้วก็มีตัวของ นะครับนี่ก็เป็นชุดนะต่อไปก็ขอเรียนเชิญเอ่อ เมื่อเตรียมคนเตรียมของเรียบร้อยแล้วต้องเตรียมแผนนะครับการลำเลียงผู้ป่วยเนี่ยคิดซะว่าเหมือนพวกเราเนี่ยไปใช่ไหมและและเรารู้จักหน้าซองของเราไหม อ่าที่อยู่ต้นทางด้วยนะครับถ้าใครไปส่งหมุนปีกหมุนและปีกหมุนและโรเตอร์นะครับ สองคือเป็นปีกยึดตึงยึดตึงก็คือ fixed wing ของยกอย่างเช่นทหารอากาศนะครับจะมี ซี หนึ่งร้อยสามสิบนะลำใหญ่ๆใช่ไหมเวลาเขาไปลำเลียงหมูป่าอะไรอย่างเงี้ยลำใหญ่ๆแต่ว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยข้อดีของมันคือมันตัวมันเล็กตัวมันลำเลียงด้วยความรวดเร็วมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับในขณะที่ตัว fixed wing หรือว่าตัว ซี หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยตัวมันใหญ่มันบรรทุก ได้หลายคนเลยหลายสิบคนเลยนะครับบินได้ไกลด้วยภาคใต้ขึ้นภาคเหนือได้สบายมากแต่ว่าตัวมันใหญ่ใช่ไหมตัวมันใหญ่ก็ต้องใช้สนามบินในการขึ้นลงอย่างเช่นสนามบินดอนเมืองเป็นต้นนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นในยุทธการคัดแยกผู้ป่วยมายัง เยอะเนาะมีมีสีมีสีอะไรบ้างนะ จำได้ไหมมีสีอะไรบ้างเขาคัดแยกผู้ป่วยอ่ะ อ่าเขียวเหลืองแดง ดำกลุ่มสีแดงเขาเรียกกลุ่ม urgent urgency นะเร่งด่วนเนี่ยสีแดงควรจะต้องไปก่อนเมื่อเราปฐมพยาบาลเรียบร้อยเนี่ยเช่นถูกยิงอกถูกยิงท้องเนี้ยถ้าเราไม่รีบไปรักษาต่อไปผ่าตัดเนี่ยเขาเสียชีวิตแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มกลุ่มแรกกลุ่มสีแดง urgency เนี่ยน่าจะต้องไปก่อนใช่ไหมครับกลุ่มต่อไปกลุ่มสีเหลืองชีวิตตายใช่ไหมบาดเจ็บอ่าบาดเจ็บหนักอันตรายสีเหลืองก็ การ
อยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาแนะนำนะครับ คุณลักษณะและก็ขีดความสามารถของอากาศยานเครื่องนี้นะครับ ปกติแล้วนะครับ การลำเลียงผู้ป่วยนะครับ ก็จะสามารถลำเลียงได้ ที่คุณหมอแบบนะครับก็แล้วแต่ว่า ผู้มีอำนาจเขาจะพิจารณาใช้แบบไหนถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยหลายๆคนอันนี้ก็อาจจะใช้ fixed wing นะครับเพราะว่าขนได้คันละหลายๆคน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยคนสองคนนี้ก็อาจจะอาจจะใช้เฮลิคอปเตอร์นะเพราะความสะดวกสบายนะครับเฮลิคอปเตอร์นะครับปลายทาง ความเร็วที่ใช้ในการบินเดินทางนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบโมงครึ่งนะสองชั่วโมงครึ่งเราก็จะต้องวางแผนเติมน้ำมันนะครับ
ขั้นตอนในการปฏิบัติตรงนี้นะครับหนึ่งนะครับ เมื่อเรามีข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับจาก ต้นทางสู่ปลายทางนะครับ แล้วก็ประสานกันนะครับด้านขวาเนี่ยผมจำลองเป็น อากาศยานนะครับที่บินก่อนนะครับแล้วก็ทีมรถพยาบาลทีมเคลื่อนย้ายนะครับในเมื่ออากาศยานมาถึงแล้วนะครับ เขาก็จะ มีช่าง ที่ลงมาด้านท้ายเครื่อง นะครับเราก็จะมีตัวพื้นนะครับว่า ทางอากาศยานส่งสัญญาณมาว่าพร้อมหรือไม่พร้อมนะครับเมื่อสัญญาณมาพร้อม นะครับ ส่งต่อ ส่วนคนที่อยู่ด้านหน้าซ้ายนะครับทำสัญญาณมือแบบนี้ว่าพร้อม นะครับถ้าอากาศยานไม่พร้อมนะครับ เขาจะ ทำสัญญาณมือแบบนี้ นะครับไม่พร้อมดู ตามที่พี่เขาทำให้ดูนะครับ จะส่งต่อไปเป็นทอดอากาศยานส่งต่อภาคพื้นนะครับพร้อมที่จะทำการเคลื่อนย้ายเข้าหาอากาศยานหรือยังนะครับ ในการเข้าหาอากาศยานก็ประมาณเก้าสิบองศาหรือสี่สิบห้าองศาเตรียมยก
เตรียมยก
ดูนะครับช้าๆนะครับ ตบเท้าด้านนอกจับเต ยก
ยก
ยกสักเล็กน้อยพ้นจากเตียงนะครับแล้วก็สั่งเดิน
เดิน
นะครับพอเดินไปเรื่อยๆ นะครับพอด้านหลังพ้นเตียงแล้วนะครับคนด้านหลังขวาเห็นแล้วว่าพ้นเตียงนะครับก็บอกว่าพ้นนะครับแขนตึงชิดด้านลำตัว นะครับพอใกล้ๆถึงเครื่องนะครับก็ค่อยๆย่อตัวลงนิดเล็กน้อยนะครับแล้วก็เบี่ยงทางขวาเข้าท้ายเครื่องอยู่ที่อากาศยานที่เราประสานมาว่าเข้าด้านข้างหรือเข้าด้านหลัง นะครับ ข้อควรระวังแล้วก็ แนะนำนะครับในเรื่องของผ้าพันคอหรือหมวก อุปกรณ์ต่างๆที่ติดไปกับคนไข้หรือกับตัวเรา ระหว่างเราเดินเข้าหาอากาศยานเนี่ยถ้ามันปลิว ปล่อยไปเลยนะครับไม่ต้องวิ่งตาม ที่ ก็จะไป ต่อไปครับ เพราะว่า วัตถุประสงค์ที่เรียนขั้นตอนเครื่องบินหนึ่งลำนะครับนักบินสามทีมแพทย์สาม นะครับการที่จะเคลื่อนย้ายส่งต่อรถพยาบาลกับอากาศยานเนี่ยในการเคลื่อนย้ายเนี่ยค่อนข้างจะน้อย นะครับบางทีแพทย์ พยาบาลเป็นผู้หญิงไม่มีกำลังที่จะยกเพราะว่าอุปกรณ์มันจะหนักเห็นด้านซ้ายมือไหมครับ ตัวนี้จะเป็นแพ็คแหลก ที่ติดอยู่กับเตียงของ พยาบาลของอากาศยานมันจะค่อนข้างหนักด้วยนะครับแล้วไหนบวกกับคนไข้ ครับ ก็ทำการสั่งนะครับเตรียมยก ตบเท้านอก จับเตะ ก็คำสั่งที่สองครับยก ก้าวออกไปเลย พอพ้นเตียงแล้วบอกพ้น แขนตึงชิดด้านลำตัว ครับ เดินเข้าหาอากาศยานเก้าสิบองศาหรือสี่สิบห้าองศาโดยที่สายตานั้นเป็นมองเห็นเรา พอจะถึงจุดหมายแล้วสั่งหยุด แล้วก็วาง เวลาวางนะครับเปน่าจะวางลงกับพื้น เวลาวางของหนักๆหรือยกของหนักๆจากพื้นนะครับให้ทำการย่อ ก้ม นะครับหรือเวลายกให้ทำเราจะยก